ทุกท่านตื่นแต่เช้าทุกคนจะอากาศดีมากนอนสบายหลับสบายนะฮะนี่บรรยากาศหลังโรงแรมเจริญอพาร์ตเมนต์โฮเทลทุกคนจ้ะโรงแรมหรูเลิศนะฮะนี่เป็นสนามกีฬากลางจังหวัดตรังอยู่ด้านหลังนะฮะพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้สวยมาก อ่านี่สิงบรรยากาศเหมือนอยู่บ้านนะฮะมีความเป็นส่วนตัวสงบซึ่งแบบชาวโลกจะต้องชอบแน่นอนเห็นไหมฮะเนี่ยเหมือนบ้านห้องใหญ่ๆแต่จริงๆที่นี่ก็มีหลายสไตล์นะทุกคนมีห้องเอ่อหลายหลายราคา สองสาม rate อยู่นะฮะทุกคนจ้ะแต่ราคาไม่แพงเป็น reasonable price นะฮะราคาจับต้องได้ทุกคนจ้ะนี่เราอยู่ชั้นสามมีลงมีลิฟต์นะฮะ เห็นไหมฮะมีลงมีลิฟต์เลิศไหม เดี๋ยวพาไปดู บรรยากาศรอบๆมั่งเดี๋ยวจะหาว่าโชว์แต่ห้องส่วนตัวแต่เราก็จะเข้าไปจำกัดจะเข้าไปห้องอื่นก็กระไรอยู่ใช่ไหมกว้างขวางนะฮะทุกคนเห็นไหม ห้องเยอะฮะทุกคน นี่ฮะ มีทั้งรายวันรายเดือนฮะ นะฮะ ข้างหน้าก็เป็นถนนใหญ่ถนนรัศดาขึ้นได้ไหมโอเคเนาะขึ้นนะ นะฮะ มีทั้งห้าหกชั้นนะทุกคนจ้า นี่ฮะ นะฮะ ห้าหกชั้นนะห้องเยอะฮะทุกคน นะฮะต้อนรับชาวโลกได้ไม่อั้นเลยนะฮะมาได้ตลอดทุกคนนี่ฮะบรรยากาศแบบเราขึ้นมาดาดฟ้าได้ชมมุมชมวิวได้ด้วยนะฮะทุกคนนี่ฮะทุกคนข้างล่างนะครับ คุณป้าที่นี้มีมีกี่ราคานะครับ
อะไรนะคะ
ห้องนี้มีกี่ราคา
มีห้าร้อยห้าร้อยห้าสิบแล้วก็หกร้อย
มีห้าร้อยห้าสิบหกร้อยเลยใช่ไหมฮะสามราคา ลงคงไม่ต้องเปิดถ่ายเนาะห้องราคาเรทอื่นเนี่ยก็ให้ทราบว่ามีสามราคานะครับทุกคน ที่นี่จะมีห้องขนาด เล็ก กำลังดีพักได้สองคนแล้วก็อ๋อเป็นสไตล์ห้อง standard deluxe แล้วก็ super deluxe เองนะฮะแล้วก็ที่เรานอนก็จะเป็นห้องที่แบบสวยอีกห้องหนึ่งอีกแบบหนึ่งสไตล์ห้องพิเศษเลยเป็นแบบแนวเหมือนกับเป็น วี ไอ พี อะไรเงี้ยนะครับคุณป้านะฮะ อ่ามีมีจำกัดสำหรับคนที่อยากได้ห้องที่แบบอาจจะใหญ่ขึ้นมานิดนึงกว่าห้องอื่นแล้วก็ เอ่ออยู่ชั้น ห้องห้อง วี ไอ พี ที่อยู่ชั้นไหนนะฮะคุณป้า
ชั้นชั้นสามกับชั้นสี่
ชั้นสามสี่ ชั้นสี่ใช่ไหมครับแต่ทั้งหมดมีห้าชั้นเนาะอ่าแต่สะดวกสบายมากเลยทุกคนแต่ว่าตอนเย็นๆตรงนี้จะมีร้านอาหารอร่อยๆมาตั้งตรงนี้คนก็จะนั่งสะดวกมากโรงแรมเจริญนะฮะก็คือเลี้ยวซ้ายก็ไปแมคโครแมคโครโลตัสได้ทุกคนบิ๊กซี เลี้ยวขวาก็เข้าศาลากลางไปบ้านคุณชวนก็มีถนนลัดไปประมาณแปดร้อยเมตรเก้าร้อยเมตรทุกคนจ้ะ นี่ฮะต้องบอกอย่างนี้ฮะเพราะทุกคนจะมาเนี่ยแต่ละที่โรงแรมเนี่ยจะมี rate ราคาอยู่แล้วถามสอบถามได้ search เนี่ยฮะ search หาใน Google ก็ได้นะฮะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ห้าร้อยบาทมีรายเดือนด้วยค่ะทุกคนรายเดือนเลิศมากครบครันมาก แล้วก็ออกมาจะเป็นเช้าๆเป็นแบบนี้ นะฮะเราไม่ต้องเปิดบรรยากาศในห้องอื่นไปครบทุกห้องหรือ สองสาม ห้องเนาะก็ทุกคนก็คงเห็น ตัวอย่างที่เรานอนแล้วก็เลยอยากจะบอกต่อนะฮะบริการดีมากทุกคน นะฮะ อุ๊ย ลืมไป เราต้องไปกินอาหารเช้าดีกว่าตอนเช้าๆต้องอาหารเช้าตรังเขาปังมากแต่อาหารเช้าตรังเนี่ยเขาเปิดกินทั้งวันนะ all day ประเภทแบบ all day breakfast ค่ะเช้าเที่ยงเย็นจนถึงก่อนนอนเขาก็กินค่ะของเขาอ่ะแบบอร่อยคุณภาพเยอะเลยหลายร้านนะแต่เราจะไปร้านร้านอะไรดีพาซินีไหมอยู่ใกล้ๆแถวนี้ทุกคนพาซินีสองสาขานะฮะเอ้าสวัสดีครับพี่จ๋านี่นี่ดินี่ถนนรัษฎาอยู่ตรงนี้ทุกคนอืมนี่จะโดนโฆษจะโดนลิขสิทธิ์อีกไหมถ่ายโทรทัศน์รายการหน่อยเพื่อจะเป็นสีสันบรรยากาศก็โดนแบนทุกคน YouTube น่าตีจริงๆเลยนะฮะแบนคลิปเขาบอกว่าละเมิดลิขสิทธิ์ค่ะทุกคนถ่ายรายการอย่างเงี้ยค่ะให้ชมบรรยากาศเลิศๆนะฮะในห้องก็ไม่ได้ไม่ให้ดูทีวีไม่ให้ถ่ายภาพรายการอย่างดูเพลงชิงทุนอย่างเงี้ยหรือจะเอ่ออะไรประมาณเนี้ยค่ะก็จะต้องแบบว่าระวังนิดนึงเวลาถ่ายทำนะฮะบรรยากาศใดๆในห้องนอนก็จะหรือว่าไปกินอาหารอย่างที่บอกค่ะไปตามร้านถ้าเปิดเพลงมีเสียงเข้ามาหาว่าเราละเมิดลิขสิทธิ์เฉยเลยครับทุกคนนี่บรรยากาศเดี๋ยวจะไป อาหารเช้าพาซินีเนาะพาซินีไปทุกคนใกล้ๆมาตรังมานอนหรูหราสบายๆที่อเจริญโฮเทลเจริญอพาร์ตเมนต์โฮเทลต้องหาอาหารเช้านะในตำนานไปเดี๋ยวเราไปกันฮะไม่ไกลจากตรงนี้ฮะทุกคน